ไงแสงก่อนหาหมองขึ้นบ่ได้
นี่นี่นี่
ได้หมด
เดี๋ยวไปนะ
เยอะอะไรเยอะอะไรเขา
เมียหันมาให้เว้ย
เป็นวางสิตัวเนาะ
แมนครับแมน แมน
โอ้เก่งเก่งขาเก่ง
แมน เต้นกันแสง
เอาเอาเงินเราเก่ง
อาจารย์แล้วไป
ป้าจก
ฮะ
ป้าจก
ผมผมตัวผมผมป่วยตัวเนาะ
ซ่อมมาแล้วอาจารย์ซ่อมก่อนเดี๋ยว
ชอบดิ ไปอีกบ่อีก
กินคนละกุ้งกับแม่ตอนหลาละกุ้งกับบัก ได้สองมันไม่ได้งาน เพื่อนรับทำงาน
ฮะ
เพื่อนทำงานเพื่อน
ไปเยอะมือได้มายังกิน
หน่อยกินว้ามันก็หมดเงินทุนเป็นตัว <laughs> มีทุนกินอยู่ที่
ฮะ
มีทุนกินต่อไปเลยว่ารับจ้าง
ไม่ไปหาทุบหินทุบปูนแล้วเนาะ
วันอาทิตย์พอดีเขาหยุดงาน ใช่วันอาทิตย์นะ
เศร้า ใจ ตะนอถึกโส
ไปแล้วกันบ่บ่เครื่องมือทอนลาแล้ว
ตองอมาถล่ม
เครื่องมือทอนลาออกมา
หมู่คนล้มตายหินปูนทับถมเสียงร้องลังหมโศกสมใจแท้ บ่ได้สั่งเสีย สั่งลูกสั่งเมียสั่งพ่อสั่งแม่ ใครนอที่มาดูแล ยานถูกลอยแพ พ่อแม่ลูกเมีย
เก่ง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 
แดด แดดแดด เออแมน แดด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 เหตุเกิดวันที่ยี่สิบแปดมีนาเมื่อตอนเวลาเอ้ย
ไม่
ตับ
สงัด
ตับ
สาเหตุ
เออ